ลีออน เจมส์ แข้งเยาวชนไทย ที่อยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้มาเป็นเวลากว่า 10 ปี ได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีม พร้อมเข้าพิธีรับมอบหมวกสกอลาชิพที่ King Power Stadium เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ช่วงระหว่างพักครึ่งของเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดสนาม King Power Stadium ถล่มวัตฟอร์ดไป 3-0 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา มีพิธีมอบหมวกสกอลาชิพให้กับลีออน เจมส์ แข้งเยาวชนไทยเพียงหนึ่งเดียว ที่ได้รับการเซ็นสัญญาขึ้นสู่ทีมเยาวชนชุด U17 และ 18 ปี โดยลีออน เจมส์ได้รับการพิจารณาจากทีมงานสตาฟของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ให้เป็น1ใน 4 จากแข้งเยาวชนชุด U15-16 ปี ทั้งหมด 18 คน ซึ่งสัญญาสกอลาชิพนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาอาชีพฉบับแรกของระบบเยาวชนในอังกฤษ รวมไปถึงลีออน เจมส์ก็ได้รับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 165 ปอนด์ หรือตกราวเดือนละ 2.9 หมื่นบาท พร้อมด้วยทุนการศึกษาเล่าเรียนฟรีเป็นเวลา 2 ปี สำหรับลีออน เจมส์หรือชื่อเต็มลีออน พิชยะ เจมส์ ปัจจุบันอายุ 15 ปี เกิดและโตที่เมืองโคเวนทรีประเทศอังกฤษ โดยมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนไทย ลีออนเริ่มเล่นฟุตบอลกับสโมสรโคเวนทรีจากัวเป็นทีมแรก ก่อนได้รับสัญญาเยาวชนกับเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่อายุ 6 ขวบเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกในฐานะนักเตะสมัครเล่นของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเต็มตัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ